ด้วยการทำงานของเราที่ต้องนั่งคิดงานทำงานดึกอยู่เกือบทุกคืนเลยนะคะ จนทำให้มีอาการเครียดและปวดหัวไมเกรนอยู่ตลอด บางครั้งก็นอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาเนี่ยจะรู้สึกอ่อนเพลียแล้วก็เมื่อยล้ามากๆเลยค่ะ จนวันก่อนนะคะ นั่งเล่น Facebook อยู่ แล้วไปเจอตัวนี้มาค่ะทุกคน จะบอกว่าน่าลองมาก อยากรู้ว่าเป็นอะไร ตามมาดูกันเลย และเจ้าซองเขียวนี้ก็คือเครื่องดื่มอารมณ์ดีกินกูมิ เป็นแบบผงสำหรับชงดื่มค่ะ สินค้าถูกต้องตามกฎหมายได้รับการรับรองจากอย.ช่วยให้หลับง่าย หลับลึก ผ่อนคลาย ลดความเครียด ลดอาการปวดหัวไมเกรนทำให้รู้สึกร่างกายเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากๆเลยค่ะ สามารถใช้ชงกับน้ำธรรมดาได้ทั้งแบบชาร้อนและเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงแบบร้อนกันค่ะ 1 ซองชงได้ 1 แก้ว ใส่น้ำอุ่นประมาณ 150 มิลลิลิตร ส่วนตัวชอบแบบร้อนมากๆค่ะ เพราะดื่มแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ชงง่าย แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่มีซองเขียวนี้ติดบ้านติดกระเป๋าไว้ happy มากๆเลยค่ะ รู้สึกได้เลยว่าได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ หลับสบายมากๆ และที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องคอยกินยาแก้ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว ทางร้านเขายังมีเครื่องดื่มอารมณ์ดีแบบขวดพร้อมดื่มแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน เป็นรส original หวานน้อยแช่เย็นก็สดชื่น พร้อมดื่มได้ทันที ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ